มาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสุปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลิ อุทกังวรัง พุทธัสสะปูเชมิ โภชนา เพื่อเป็นพุทธบูชา เอามือลงสักแป๊บหนึ่ง ลาข้าพระพุทธ เสสังมังคลังยาจามะ ข้าพระเจ้าได้ถวายแล้ว ขออนุญาตรับประทานส่วนที่เหลือ เพื่อเป็นสิริมงคลพิจารณาอาหารนะ อาหารและน้ำนี้ ข้าพเจ้าจะรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ได้มีชีวิตอยู่เพื่อทำความดี เพื่อปฏิบัติธรรมะ ไม่รับประทานเพื่อบำรุงกิเลส ตัณหาอุปาทาน ขอให้ท่านเจ้าภาพ ผู้บริจาค เจ้าของสถานที่ ผู้บริการ ทุกท่านจงมีอายุวรรณะสุขะพละ ปราศจากโรคภัย อันตรายทั้งปวงเถิด ข้าพเจ้าพิจารณา มิได้ กำลังกายอันเมามัน มิใช่เพื่อประดับและตกแต่ง เพื่อให้มีแรงและขยัน เพื่อภาคเพียรภาวนาตลอดวัน ให้ธาตุขันธ์ได้ลองลิ้มอิ่มพระธรรมแผ่เมตตาหน่อยนะ ขอพระภิกษุสามเณรผู้คนทุกคน ตลอดจนสัต ทั้งหลาย ทั้งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้ ที่ได้ทำบุญอุปถัมภ์บำรุงค้ำจุนด้วยปัจจัยสี่ ที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือกิจการงานในสถานที่นี้ ที่ได้ประพฤติปฏิบัติดีในศีลสมาธิปัญญา จากอดีตถึงปัจจุบันวันนี้ ขอจงมีความสุขกาย ขอจงมีความสุขใจ ขอจงพ้นจากความทุกข์กาย ขอจงพ้นจากความทุกข์ใจ
ขอทุกสรรพสิ่ง
จงราบรื่น อยู่เป็นสุขสบายทุกเมื่อเทอญ